ซูม สี่ เท่าได้ โดยไม่สูญเสียรายละเอียด แต่ตัวฉันนั้นไม่มี Telephoto ทำได้ยังไงเนี่ย มือถือรุ่นนี้นะคะมีอดีตนักออกแบบจากกุชชี่นะคะมาออกแบบให้กับเครื่องพวกนี้ด้วยคุณผู้ชมดูสมัยนี้ไหมโทรศัพท์เรามันต้องเรียบหรูนะคะแต่จะบอกว่าราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้ไม่ยากค่ะนี่คือ realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี แล้วก็ realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี ค่ะไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงไปทุกคนท่านทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา สวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะจ๊ะเป็นไงบ้างวัยรุ่นทุกคนสบายดีนะก็ StepGeek ในช่วงนี้เขาเรียกว่า StepGeek แบบ original นะ you know original ก็คือที่มันใส่ในพิซซ่ารู้จักไหม นั่นมันออริกาโน่หามห้ามเล่นตลกไปด้วยนะนี่เขาเรียกว่า StepGeek แบบ original คุณผู้ชมแบบได้เจอกันในรูปแบบเดิมๆนะอย่าไปเครียดมากเครียดมากมันทำไมคุณผู้ชมก็เครียดไงเอออ่ะวันนี้ดูนี่คุณผู้ชม realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี นี่รอบนี้คุณผู้ชมฝาหลังก็เป็นแบบอ่า vegan leather ยากเหลือเกินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูให้ดูกันแบบชัดๆนี่เอาสีเขียวไปก่อนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะยืดให้ดูสวยไหมคุณผู้ชม สวยอยู่แล้วนะคะสีเขียวเนี่ยคืองดงามมากเขาบอกว่าสีเบจตัวนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระอาทิตย์ขึ้นบางคนจะงงว่าพระอาทิตย์ขึ้นยังไงพี่ นี่เขาเรียกว่าเหมือนถนนนึกถึงถนนอ่าสีขาวนี่เหมือนตึกสองข้าง อันนี้นี่เหมือนพระอาทิตย์กำลังขึ้นอยู่โอ้โหต้องบอกว่ารูปแบบการออกแบบนี้ลึกล้ำมากอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมเลยว่าถ้าจะมีสักแบรนด์หนึ่งในโลกใบนี้ที่จริงจังเหลือเกินกับการออกแบบฝาหลังนั่นจะต้องเป็น realme อย่างแน่นอนนะมีความจริงจังสูงมากแล้วฝาหลังนี้เป็นลายหนังเขาที่มีวัสดุทนทานนะคะแล้วก็เปื้อนยาก ตัวฝาหนังตัวนี้นะผู้ชมเขาบอกว่าเป็นเป็นการที่ทำหนังเนี่ยหุ้มมาด้วยพรีเมียม lychee vegan leather นะคะ lychee จริงๆนะผู้ชมที่มันแปลว่าลิ้นจี่บ้านเรานี่แหละคราวนี้มันก็จะมีความเรียบหรูดูสวยงามมากตรงกลางเนี่ยลักษณะมันเอาจริงนะเหมือนซิปนะเหมือนซิปแล้วก็เหมือนเอาจริงเหมือนกระเป๋าหนังมากกว่านะในความรู้สึกของเราเนี่ยแต่เขาบอกว่ามันมาจากถนนแล้วก็พระอาทิตย์ก็แล้วแต่พวกเขาเหมือนกันแต่ถ้าถ้าพูดถึงความเป็นกุชชี่ปุ๊บเนี่ยก็คือรู้สึกว่าเออมันคือลายแบบเรียบหรูประมาณนี้แต่ว่าอย่างที่พูดมาเขาคือเขาคืออดีตนะคะนักออกแบบกุชชี่ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของลายพิมพ์แล้วก็สิ่งทอมันก็เลยมีความแบบอ่ามีความแบบเป็นเขาออกมาด้วยแบบนี้ซึ่งก็แค่สวยมากแต่ได้ดูว่านะคือจะเป็นสีเขียวหรือว่าจะเป็นสีเบจเองก็ตามแต่เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ที่เรียบหรูทั้งคู่เลยดูดีทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะสำหรับสองตัวนี้อ่ะใครชอบตัวไหนลองบอกดูหน่อยนะแต่ดูชอบสีเบจมากๆเลยอันนี้เราจะบอกได้ว่าราคาเนี่ยเราไม่ทราบจริงๆทาง realme แจ้งมาว่าถ้าเป็นตัว Pro Plus นะคะตัว Pro Plus เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วนตัว Pro ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ซึ่งตัว Pro ก็อยู่ในมือดูเช่นกัน ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างให้ดูฝาหลังนี่นะคะ ฝาหลังก็จะกลายเป็นพลาสติกแทนนะคะ แต่ก็ทำเหมือนลายคล้ายๆหนัง ถ้าดูไกลๆเนี่ยเหมือนหนังเนาะ แต่ว่ามันคือพลาสติกที่ดูสวยงามใช้ได้เหมือนกันนะคะ มีความ glossy แต่ไม่จับรอยนิ้วมือเลย นี่จับอย่างนี้ก็ไม่ขึ้นใช่ไหม อ่ะ ก็สวยงามเหมือนกันสีดำ ซึ่งตัว Pro นะฮะ ตัว Pro เนี่ยมันจะมีสีดำด้วย แต่ถ้าเป็นตัว Pro Plus เนี่ยมันจะมีแค่สีเบจกับสีเขียวที่เราโชว์ไปก่อนหน้านี้เท่านั้น โอเคไหมเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในเรื่องของสเปคกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง เอาตัว Pro Plus ก่อนเพราะเป็นรุ่นพี่นะฮะ ไปค่ะ สำหรับ realme 11 Pro Plus ห้าG นั้นนะคุณผู้ชมจะขับเคลื่อนด้วยชิปเซตนะคะ MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็น ห้าG เดี๋ยวยังไงจะเจาะรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ไปดูกล้องหลังกันบ้างนะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็น Samsung ISOCELL เอช พี สาม นะคะ เป็น Super Zoom Edition ตัวนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซล ค่า F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า นะคะ พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า Oversize Aperture หรือว่าการปรับรูรับแสงให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแบบมากกว่าปกตินั่นเองนะคะ ตัวกล้องหลังนะคะจะมีมาโครอีก สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนกล้องหน้าจะเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งห้า นะคะ ความละเอียดสูงมากเลย สามสิบสอง ล้านพิกเซลเข้าไปนั่น หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ OLED Display นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำ Touch Sampling Rate ที่แบบเขาเรียกว่า Turbo Charge Touch Sampling นะคะ ไปที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับ Hyper Vision Mode นะคะ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านของการปรับคุณภาพสีนะคะ ที่เป็นแบบผู้นำทางด้านอุตสาหกรรมนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับหน่วยความจำภายในนะคุณผู้ชมรุ่นนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก แรมเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ Super VOOC Charge นะคะ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชันสี่จุดศูนย์ ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปดูตัวเครื่องก่อนดีกว่านะดูเลือกสีหนึ่งที่ชอบเหมือนกันคือสีเบจนะ ตัวหน้าจอเขาเนี่ยนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอโค้ง แบบนี้นะคุณผู้ชม จอของเขานั้นจะโค้งทั้งสองด้าน แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นกันเลยว่ามันจะมีแบบมีสีทองอย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วคราวนี้ด้านล่าง Super Narrow Chin เขาบอกว่าเป็นจอที่มี chin ก็คือคาง ก็คือไอ้จอด้านล่างเนี่ย แคบมาก นะคะ เทียบเลยบนล่างนี่แทบจะเท่ากัน ใกล้เคียงมาก ปกตินี้ถ้าเกิดมือถือหมื่นกว่าบาท คุณจะเห็นจอข้างบนที่บาง และข้างล่างที่หนาตึก ถูกต้องไหม แต่เนี้ยบางทั้งคู่เลย นะคะ แล้วก็ซ้ายขวาด้วยนะคะ ก็จะมีความแบบบาง เพราะว่าจอมันโค้งไง สวยงามมาก อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า บางคนอาจจะไม่ชอบจอโค้งบ้างหรือชอบจอโค้งบ้าง อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ ส่วนของ wallpaper นะคะ ก็มีให้เปลี่ยนเนี่ยหลากหลายเลย อันนี้ก็แล้วแต่นะดูว่าสีมันเบจๆหน่อยก็แล้วแต่มุมมองนะ แต่ก็แล้วแต่นะดูว่าถ้ามันสีมันเรียบง่ายแบบนี้หน่อยก็ดูดี เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ apply ลองดูก็ได้ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ ความสวยงามมันว่ากันไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องของรสนิยมนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในตัวของหน้าจอที่ทำมา ส่วน ยู ไอ ด้านบนคุณผู้ชมเมื่อเราลากลงมาปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะเจอกับตัวของแถบเขาเรียกว่า Control Center เนาะหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Nearby Share ไม่ว่าจะเป็น Hotspot อะไรนะคะหรือว่าการฉายขึ้นทีวีต่างๆเนี่ยก็ก็ขึ้นจากตรงนี้เช่นกันนะคะดูทัชยากเลยนะคะมองจอไปด้วย แล้วก็มีพวกอัดหน้าจอพวกอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถเลือกใช้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็รูปแบบของการแจ้งเตือนเนี่ยจะเป็นช่องติดกันแบบนี้นะคะเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้โอเคก็ดูสวยงามดียังไงเดี๋ยวดูจะทำเจาะ Realme ยู ไอ ให้อีกทีหนึ่งโอเคไหมเพราะว่า StepGeek ไม่ได้ทำพวก ยู ไอ มาสักพักแล้วเดี๋ยวทำให้นะคะ ตัวนี้โหลดแอปพลิเคชันนะคะผ่าน Play Store ได้ปกติเลยนะคะสามารถโหลดได้แบบตามใจชอบนะคะแล้วแต่เราเลยอันนี้ก็สามารถทำได้ ตัวเครื่องสวยงามมากเลยจริงๆเนาะคราวนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพกันเลยดีกว่า Dimensity ตัวใหม่คุณผู้ชม เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นดุจเนี่ยทำการทดสอบแล้วก็ไปดูข้อมูลมาเรียบร้อยนะคะถามว่าเทียบกับ Snap อะไรคำตอบคือประมาณ เจ็ดเจ็ดแปด ช้ากว่านิดเดียวแต่ด้วยความที่มันมันจริงๆถ้าจำไม่ผิดนดุจเหมือนตัว เจ็ดเจ็ดแปด มันจะมีคล้ายๆกับ Prime Core ตัวหนึ่งมันก็เลยแรงกว่านิดเดียวนะคะแต่ถึงเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยความร้อนก็จะเยอะไปด้วยเพราะว่ามันมี Prime Core เนาะแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มี Prime Core มันก็คือจะเป็น Cortex เอ เจ็ดสิบแปด เป็นตัวแรงอะนะดังนั้นความแรงของตัวนี้เนี่ยก็ใกล้เคียงกันถามว่าเล่นเกมเป็นยังไงบ้างคือแทบไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการใช้งานปกติเลยเพราะว่าใช้งานปกติเนี่ยมันเร็วพออยู่แล้วเพราะว่าโหสเปคขนาดนี้นี่คือเล่น Facebook ไม่ลื่นนี่ก็คือไม่ใช่แล้วอันนี้คือเร็วพอแน่แต่การเล่นเกมเป็นไงบ้างคะเราทดสอบกับเกมนะคุณผู้ชมเกมแรกเลยอย่าง Genshin Impact เนี่ยก็ปรับไปได้สูงสุดที่ High นะคะก็คือเกือบสูงสุดแล้วก็ frame rate หกสิบ แล้วก็เปิดทุกอย่างนะคะสามารถเล่นได้ลื่นไหลดีนะคะถือว่าลื่นไหลดีถ้าปรับ Highest ปุ๊บเนี่ยจะมีอาการแล้วนะจะมีอาการแบบว่ากระตุกนิดนึงต้องเข้าใจก่อนว่ามือถือมันก็จะเล่นเกมได้ประมาณนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เขาซื้อมือถือไปเล่นเกมคุณผู้ชมเพราะว่ามือถือเนี่ยมันทำอะไรได้หลากหลายอย่างมากตัวนี้เนี่ยถ้าเล่นเกมแบบอยากเล่น gaming phone จริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่มันก็สามารถเล่นเกมได้ในระดับที่น่าพอใจเช่นกันดังนั้นใครที่กำลังจะซื้อรุ่นนี้นะคะเราก็จะแจ้งให้ทราบตามนี้เลยว่าในตัวของความเร็วเครื่องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เร็วมากแต่ไม่ได้เร็วที่สุดเพราะด้วยราคาเขาเดียวประมาณ หมื่นห้าพัน นะมันมีจุดขายอื่นเพราะจุดขายของรุ่นนี้มันอยู่ที่เรื่องกล้องด้วยนะคะเพราะ realme จะเน้นกล้องถ่ายภาพมานั้นความเร็วตัวนี้เล่นเกมได้ไหมเล่นได้ค่ะ touch ดีไหมโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่า touch ค่อนข้างใช้ได้เลยนะแตะไปเนี่ยไม่เคยหลุดมือเลยทีเดียวแล้วก็ความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยอุ่นไปทางร้อนแต่ไม่ถึงขนาดร้อนมากๆร้อนมือแตกกันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไม่รู้เป็นเพราะวัสดุข้างหลังเนี่ยมันเป็นมันเป็นหนังด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชมเพราะมันเป็นหนังปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าความร้อนมันก็เลยคายมาไม่ค่อยเยอะมากในความรู้สึกนะถ้าเป็นพลาสติกหรือเป็นอลูเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเดี๋ยวเขาเลิกทำอลูหมดละเขาทำพลาสติกกันนะคะโอเคดังนั้นก็ตัวนี้เนี่ยก็ประสิทธิภาพความเร็วก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะโอเคเรามาต่อกันที่เรื่องสำคัญนะเรื่องกล้องถ่ายภาพบ้างเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาเคลมมาเลยว่าเขาสามารถซูมสี่เท่าได้โดยไม่สูญเสียรายละเอียดแต่ตัวชั้นนั้นไม่มี telephoto ทำได้ยังไงเนี่ย ก็คือเขาบอกว่าตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์นะคะที่ทาง ISOCELL ก็คือ Samsung เนี่ยผลิตแล้วก็พัฒนาร่วมกันนะคะเป็นแบบ oversize aperture มา ก็คือรูรับแสงแบบที่มีขนาดใหญ่มากกว่าปกติดังนั้นเวลาที่เราซูมไปสี่เท่าเนี่ยมันจะสูญเสียรายละเอียดน้อยกว่าการที่ซูมแบบดิจิตอลซูมธรรมดา ก็คือด้วยความพิกเซลมันเยอะนะคุณผู้ชม พอเราซูมเข้าไปปุ๊บมันก็จะแบบ detail มันก็เยอะกว่านะฮะผลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นดังนี้เลยค่ะนี่คือตัวอย่างภาพทั้งหมดนะคะของ Realme นะคะรุ่นนี้แต่จะเอาภาพซูมให้ดูก่อนว่า สี่ เท่าเนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างดีมากอย่างที่เขาคุยไว้จริงๆ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลนส์ Telephoto นั่นหมายความว่าตัวนี้ก็จะไม่สามารถซูมในระยะ สิบ เท่า ยี่สิบ เท่าได้แบบโดยไม่สูญเสียรายละเอียดนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถซูมได้สูงสุดที่ ยี่สิบ เท่านะครับอยู่ที่ ยี่สิบ เท่า แต่ สี่ เท่าเนี่ยไม่สูญเสียรายละเอียดหลังจาก สี่เป็นต้นไปเนี่ยจริงๆตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็จะเป็นการขยายพิกเซลอยู่แล้วนะดังนั้นอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า part ของตัวนี้มันก็จะมีความคมชัดอยู่ประมาณนี้นั่นเองค่ะ ส่วนตัว เอ ไอ เนี่ยเวลาเราถ่ายภาพปุ๊บก็จะมีการปรับภาพเนี่ยให้ชัดขึ้นมาด้วยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดขายของเขาเลยทีเดียวนะนะคะนอกจากนั้นต้องดุดบอกเลยว่าจริงๆแล้วตัวอย่างภาพถ่ายธรรมดาก็สวยมากๆไปดูภาพวิวทิวทัศน์แล้วก็พี่ออมนิดนึงนะครับว่าสวยขนาดไหนไปเลยจะเห็นว่าภาพนะครับถ่ายบุคคล Realme is Realme นะวัยรุ่นยังไงก็สวยอยู่แล้วนะคะการถ่ายภาพบุคคลสีผิว skin tone นะคะ shadow highlight dynamic range เนี่ยทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงถ้าผ่านแอปสักนิดนึงก็สวยอยู่แล้วนะคะพวกนี้จริงๆสวยไม่สวยเนี่ยฝีมือคนถ่ายเนี่ยสำคัญมากนะคะแต่นะคะเราจะบอกก่อนเลยว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นเลนส์ ultra wide ซึ่งถ่ายออกมาได้แบบนี้อ่ะถ่ายดูก่อนดูภาพก่อนอ่า ultra wide ก็จะถ่ายออกมาสวยแบบนี้เลยเพราะว่า ultra wide ทำให้คนเนี่ยตัวเล็กลงได้ด้วยแล้วก็เก็บวิวทิวทัศน์ภาพสวยงามถ้าเราถ่ายรูปเป็นนะถ่ายช้อนนิดนึงกดมาหน่อยเล่นกับเส้นนำสายตาหน่อยเนี่ยเราบอกเลยว่าสวยงามมากเพียงแต่ว่าคือถ้าเกิดว่าแสงน้อยใช่ไหมคะมันอาจจะมี noise เกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะกล้อง ultra wide เนี่ยจะเห็นภาพได้ค่อนข้างชัดมากเลยว่าจะไม่เก่งในตอนกลางคืนสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นกล้องหลักเนี่ยจะทำได้ดีมากๆทุกคนเห็นไหมครับว่าตัวนี้มันจะมี night mode ด้วยที่เป็น ultra wide เห็นไหมคะหน้าดูก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> มีเลนส์ปกตินะคะก็ ultra wide แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ส่วนนี้จะเป็นระบบ high res ค่ะจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยจะมีสองร้อยล้านพิกเซลอยู่เห็นไหมคะคือกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสองร้อยล้านแล้วก็นี่นะคะถ้าไปดูโหมดเพิ่มเติมเนี่ยยิ่งดีเลยเลยมี Starry Mode ด้วยนะคะก็คือโหมดดวงดาวถ่ายได้นะมี Tilt Shift นะคะมี Panorama อะไรก็เราก็ถ่ายกันไป macro อะไรก็ถ่ายกันเข้าไปนะจริง macro เนี่ยคือด้วยความราคาเนี้ยมี Ultra Wide ก็โอเคแต่ว่าเขาไม่ใส่ Telephoto แต่เขาชูจุดเด่นว่าเซนเซอร์เขาใหญ่มากไงมันก็เลยสามารถที่แบบถ่ายภาพแล้วเก็บรายละเอียดเนี่ยได้ดีกว่าคราวนี้เนี่ยลายน้ำนะคะเขาเรียกว่า Lonely Planet Watermark นั่นเองนะคะก็จะเป็นลายน้ำที่เป็นคาดแบบนี้จริง realme นี่เปลี่ยนลายน้ำมามาหลายครั้งมากๆแล้วนะคะแต่อันนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับลายน้ำที่เป็นแถบคาดขาวแบบนี้ส่วนอันนี้เป็นแบบทั่วไปนะคะก็คือแบบเมื่อกี้จะเป็น Lonely Planet ก็คือจะเป็นลายน้ำแบบที่เป็นตัวขายเขาเนาะแต่ถ้าอยากได้แบบธรรมดาเนี่ยอันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะสามารถเปิด watermark แบบปกติได้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ที่โหดแล้วก็ดีมากคือ Street Mode Watermark อันนี้แหละนะคะจะทำให้ภาพเราเนี่ยดู street ขึ้นจริงๆลายน้ำนี่ช่วยได้เยอะมากนะคุณถ่ายมั่วซั่วอะไรมาเนี่ยเติมลายน้ำเท่ๆปุ๊บอ่ะฉันรอทันทีเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูภาพ street นิดนึงแล้วกันว่าถ่ายแล้วเป็นยังไงบ้างไปตากล้องจัด นี่ street ไหมวัยรุ่น อันนี้มีค่า F มีค่าระยะเลนส์นะคะ speed shutter หรือว่า shutter speed ก็ได้นะคะ ไอ เอส โอ ครบหมดเลย อันนี้ก็เป็น Street Mode Watermark ที่ดีมากเลย นี่คือบอกว่าเน้นกล้องมานะดังนั้นตัวกล้องเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเพียงแต่ว่าเราคิดว่าแสงน้อยๆเนี่ยจะเกิด noise นิดหนึ่งเนาะส่วน Street Mode นะคะในกล้องเนี่ยก็สามารถปรับได้นะคะตั้งแต่ระยะ สิบหก มิลก็คือ Ultra Wide นะคะไปจนถึง สองร้อยสามสิบ มิลนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นระยะที่เป็นโหมด Street ทั้งหมดนะคะ ถ้าเราแตะชัตเตอร์ค้างไว้ท่านผู้ชมยังมี Zoom in Zoom out Focus Distance อยู่นะคะจะแบบสามารถเลือกได้หมด อันนี้ด้วยมือเดียว อันนี้เป็นโหมดจุดเด่นเลยนะของ Street Mode นะฮะของทาง Realme ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะถ่ายได้อย่างสวยงามนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะถ้าเกิดเราเข้าโหมด Street ปุ๊บเนี่ยจะมีฟีเจอร์ใหม่ที่ดุจไม่เคยเจอมาก่อนเลยด้านบนนะฮะจะเขียนว่าซูม กดซูมปุ๊บเนี่ยแล้วเราแตะวัตถุเมื่อไหร่นะคะมันจะทำการ crop ภาพเข้าไปเจาะที่วัตถุนั้นทันที อันนี้เนี่ยคือยอดเยี่ยมมากนะฮะก็คือสามารถทำให้เราเนี่ยได้ภาพในมุมที่เร็วกว่าการซูมเองค่อนข้างเยอะมากๆเลย เรียกว่ามือเดียวอยู่ อันนี้บอกเลยว่ามือเดียวอยู่ เอาละนะคุณผู้ชมนั่นก็คือตัวกล้องของเขานั่นเองนะคะคราวนี้ไปดูกล้องหน้ากันบ้าง สามสิบสอง ล้านพิกเซลเอาคนสวยๆอย่างพี่ออมแล้วกันนะดุดนี่คือยังสวยไม่พอไปลุยค่ะ นี่นะคะหน้าพี่ออมมาเป็นไง สวยสดงดงามอลังการงานสร้างไหมวัยรุ่น สามสิบสอง ล้านพิกเซลนี่ต้องบอกว่าเยอะเหมือนกัน แล้วก็ชอบมากคือกล้องหน้าเนี่ยจะมี ศูนย์จุดแปด ด้วยนะ จะมีความแบบ Ultra Wide แล้วก็มี Night Mode ด้วยนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถใช้งานกันได้ แต่สำหรับเรานะ เราคิดว่าโหมด Beauty เนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาพัฒนาไปค่อนข้างจะก้าวกระโดดพอสมควรเหมือนกัน โดยเฉพาะเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะตอนนี้เราบอกเลยนะว่า ถ้าเป็นกล้องมือถือนะ ถ่ายเอาเอาสวยแบบสาวเกาหลีนะ ยังไม่มีใครทำสู้แอปได้ ไปโหลดมา คุณผู้ชมมาโหลดได้อยู่แล้ว Snow Beauty Plus Makeup Plus เอ่อไม่ถูจัดไปนะพวกนี้เนี่ยทำได้หมดที่คนไทยเราเรียกอะไรนะเหมยตู้เนาะไม่ถูกก็ทำได้ ทั้งหมดเนี่ยสวยหมดแล้วดูเดี๋ยวไปบอกเลยนะดูไปถามพิตตงพิตตี้ที่สวยๆที่ดูรู้จักหลายๆคนนะแล้วก็เพื่อนๆที่แบบสวยๆเลยนะ โอ้โห คุณผ่านแอปทุกคนจ้า เออ คือเขาไม่เขาเขาหุ่นดีอยู่แล้วแหละเขาไม่ค่อยได้บีบหุ่นมากแต่ว่าหน้าเนยเงี้ยต้องมีเคลียร์ผิวเคลียร์ skin ไป แต่ว่า realme เนี่ยเราว่า beauty เขาจะยังดูแข็งไว้หน่อยสำหรับเรานะ ยังดูแข็งนิดนึงถ้าโหลดแอปมาช่วยก็จะโอเค หรือไม่เราก็ปรับให้มันน้อยหน่อย อันนี้ก็จะโอเคเหมือนกันนะ แต่ความละเอียดคมชัดดีมาก ส่วนกล้องหน้าเนี่ยคุณผู้ชมจะมีการอัดวิดีโอได้ในระดับ Full เอช ดี นะฮะแล้วก็มีการสั่นด้วย อันนี้ก็สามารถใช้การสั่นช่วยในการทำ vlog ทำอะไรได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตอนนี้พัฒนาขึ้นมาหนึ่งอย่างก็คือปกติเนี่ยเวลาเราเราทำกล้องหน้าใช่ไหมถ้าเราเปิดโหมด Beauty ปุ๊บมันจะลงไปเหลือ เอช ดี ใช่ไหมแต่รอบใหม่ๆเนี่ย ซี พี ยู มันแรงมากนะประมวลผลทันเกาะหน้าทันฟิลเตอร์เกาะหน้าทันเนี่ย จะได้ Full เอช ดี แล้วนะฮะแล้วก็จะแบบสามารถทำตัวของ Beauty ได้ในพร้อมๆกันด้วยนะ อันนี้ก็ต้องชื่นชมว่าเหมาะกับยุคสมัยใหม่ที่ทุกคนเนี่ยเริ่มเล่น TikTok กัน short video ซึ่งสำคัญเหลือเกินนะฮะในเรื่องของการใช้โหมด Beauty ในโหมดวิดีโอค่ะ ส่วนวิดีโอด้านหลังนี่จัดหนักจัดเต็มไปด้วย โฟร์ เค นะคะ อันนี้ก็คือสบายมากๆ แล้วก็มีระบบการสั่นเหมือนเดิม ไปดูภาพวิวนะคะแบบตัดช็อตเร็วๆแบบ cinematic นิดนึงให้ตากล้องทำแล้วกันไปค่ะว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาต่อให้ไปเลย เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับกล้องตัวนี้เอางี้เราแบบเขาเรียกว่านิยามสั้นๆแล้วกันมันเหมือนกับมือถือแนว street อ่าใครเป็นสาย street ชอบถ่ายภาพแบบเน้นวิวทิวทัศน์เน้นแบบมุมสวยๆอะไรอย่างนี้มากกว่าเนี่ยเราเชียร์ตัวนี้แต่ถ้าเอางี้เน้น scenery เราว่าตัวนี้ถ่าย scenery ดีนะฮะแต่ถ่ายคนเนี่ยเรายังเฉยๆนะกลางๆแต่ว่าก็สวยแหละแต่เราว่ายังยังไม่โดดเด่นมากแต่ถ้า scenery เนี่ยโดดเด่นพวก เอ ไอ ในการปรับภาพวิวทิวทัศน์ย้อนแสงหรืออะไรแบบนี้เนี่ยภาพ silhouette ต่างๆเนี่ยเฮ้ยเราว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะอันนี้ก็ต้องให้ไปเลยว่ามันเป็นมือถือแบบแนว street อะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะส่วนเรื่องซูมสี่เท่าไม่สูญเสียรายละเอียดเนี่ยอันนี้ช่วยได้เยอะเพราะปกติเวลาเราขยายเนี่ยจะค่อนข้างแตกกันไปอันนี้ก็ช่วยได้ระดับที่น่าพอใจแล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยในการประมวลผลภาพให้มันคมชัดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะช่วยให้ตัวการถ่ายภาพของเราสนุกมากขึ้นแม้ไม่มีเลนส์ Telephoto นะอันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเทคโนโลยีที่นดุจเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะฮะถือว่าทำได้ดีแต่มันก็เหมือนกับถ่ายสองร้อยล้านมาซูมมาก็คงคล้ายๆกันแต่มันทำให้มันสะดวกสบายมากขึ้นเหมือนกดแล้วก็อ่ะฉันสบายมากขึ้นประมาณนี้ค่ะก่อนจะไปเรื่องอื่นกันนะผู้ชมก็บอกว่ากล้องเนี่ยมันมีระบบ High Res เนาะ High Res เนี่ยมันจะปรับสองร้อยล้านพิกเซลได้โอ้โหนี่ก็เต็มที่นะหรือจะปรับเป็นห้าสิบล้านพิกเซลก็ได้เช่นกันเผื่อไม่อยากได้ไฟล์ใหญ่มากอันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะคะดังนั้นไปลองเล่นกันดูเราว่ามันเป็นมือถือที่เหมาะกับการถ่ายวิวทิวทัศน์มากๆเลยนึกภาพแบบถือขึ้นนี้ไปแล้วอาจจะเข้าแบบตึกแบบมหานครสวยๆอะไรเงี้ยถ่ายย้อนแสงกระจกเยอะๆอะไรเงี้ยโอ้โหเราว่า อันนี้สวยจริงๆต้องต้องยอมรับว่าเก่งเก่งในเรื่อง scenery มากกว่าคนค่ะคราวนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องนึงที่อันนี้ก็ประหลาดใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าอย่างที่ราคาที่นดุจรู้ตอนนี้ก็คือประมาณ หมื่นห้าพัน เข้ามาคุณได้หน่วยความจำภายในเนี่ยห้าร้อยสิบสองกิกนะนดุจนี่ต้องขยี้หูแล้วก็ขยี้ตาแล้วก็ฮะอีกรอบหนึ่ง ห้าร้อยสิบสองเลยเหรอพี่ปกตินี้สองห้าหกก็คือเป็นมาตรฐานของราคานี้นะนี่พี่แกให้ห้าร้อยสิบสองให้แรมสิบสองบ้าไปแล้วนะอันนี้นี่บอกเลยว่า realme ทำโจทย์ข้อนี้มาได้ได้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันทำให้ตัวตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกแบบโหมันดูคุ้มค่ามันดูโดดเด่นมากใส่มาได้ยังไงก่อนห้าร้อยสิบสองกิกบ้าหรือเปล่าแรมสิบสองอีกก็คือพร้อมหมดในเรื่องหน่วยความจำภายในนะฮะแล้วก็หน่วยความจำหลักอย่างแรมด้วยเนี่ยโอ้ทำได้ดีมากเลยคราวนี้แบตเตอรี่นะคะรุ่นนี้แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้พอความเป็น MediaTek มันก็จะมีความประหยัดแบตเตอรี่ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะแต่ความแรงก็จะลดลงถ้าเทียบกับ Snapdragon เนี่ยมันจะต่างนิดหน่อยเท่านั้นเองโดยเฉพาะเรื่อง จี พี ยู หรือว่าเรื่อง Prime Core อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะนิดๆหน่อยๆนะคะตรงนี้ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยแบตเตอรี่นดุจให้อยู่ในเกณฑ์ที่พ้นวันแน่นอนแล้วกันพ้นวันแน่ๆแบตเตอรี่ไม่ไหลนะฮะแต่ถ้าเหมือนจะไหลเนี่ยมันมีหนึ่งร้อยวัตต์อยู่นะฮะหนึ่งร้อยวัตต์ SuperVOOC Charge อยู่อันนี้คือเร็วปรี๊ดกระชากใจมากก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะแอดมินเคยใช้ไหมที่ชาร์จร้อยวัตต์ไม่เคยโอ้เนี่ยไม่ใช้ใช้แต่อะไรนี่ยี่สิบวัตต์แล้วตอนนี้ชาร์จทันเขาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาแค่สามนาทีนะแอดมินโทรศัพท์แอดมินชาร์จสามนาทีได้กี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าถ้ามีเวลาน้อยๆนะก็นี่คือพลังหนึ่งร้อยวัตต์ว่ากันอย่างนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมเร็วปรี๊ดกระชากใจนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์ของทาง Android เนี่ยคือโหแบบไปเร็วมากแล้วหนึ่งร้อยวัตต์เนี่ยไม่ค่อยมีรุ่นนี้ขายในไทยนะคือบางบางยี่ห้อนะแบบเมืองจีนขายหนึ่งร้อยวัตต์พอมาถึงเมืองไทยปุ๊บเอาหกสิบห้าเข้ามาอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้ปะอันนี้คือให้มาเลยหนึ่งร้อยวัตต์คือเรียกว่าคุ้มค่ามากสเปคนี่คือแบบจี๊ดมากไม่รู้ realme แบบทำอะไรมานะแต่ว่าบอกได้เลยว่า realme รุ่นนี้จี๊ดสุดๆให้ดูอีกรอบคุณผู้ชมป้ายใหญ่อีกรอบเลยสำหรับสีเขียวนะฮะแล้วก็สีเบจสองสีนี้จะเข้ามาขายในไทยทั้งคู่นะฮะไม่มีสีดำนะด้านบนนี่ก็เห็นไหมขอบเขียวขอบทองเห็นไหมโอ้โหนี่คือแบบสุดยอดเลยทีเดียวนะเนี่ย เรื่องลำโพงกันบ้างคุณผู้ชมลำโพงในรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเสียงเนี่ยไม่ค่อยดังมากนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเสียงไม่ค่อยดังมากคือออกแนวไม่ค่อยดังอ่ะอืมแต่คือเสียงมันใช้ได้นะโอเคเลยแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดังมากสักเท่าไหร่ลองทดสอบนะก็คือประมาณนี้นะฮะในเรื่องของอ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดได้แป๊บเดียวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เนี่ย เนี่ย คราวนี้ตัวตัวเสียงลำโพงเนี่ยมันมันจริงคุณภาพมันโอเคนะแต่ว่ามัน มันน่าจะดังขึ้นสักนิดนึงแต่หนึ่งสิ่งที่เราชอบมากเลยก็คือในเรื่องของมอเตอร์สั่นนะมอเตอร์สั่นรุ่นนี้เนี่ยสั่นแบบรู้เรื่องคือเวลาเราเพิ่มเสียงหรือลดเสียงเนี่ยก็คือเครื่องจะสั่นเลยเราจะรู้สึกเลยว่าเครื่องมันสั่นค่อนข้างแรงอันนี้ก็ถ้าใครอยู่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยคิดว่าจะได้ยินแน่นอนรวมในตัวของเสาสัญญาณเนี่ยเขาบอกว่ารอบนี้เขาจูนนะคะเสาสัญญาณมาแบบรอบตัวเลยก็คือสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะก็คือรับสัญญาณได้จากทั่วทั้งเครื่องแบบนี้เลยอืมพรีเมียมมากเนาะเราแทบตกใจนะเพราะว่ามันดูพรีเมียมมากๆคือถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะดูไม่พรีเมียมก็อาจจะแบบอ่ะ ซี พี ยู ไม่ได้แรงที่สุดอ่าแค่นั้นเองนอกนั้นนี่คือแบบเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะนี่ถ้าเกิดว่าใส่ ซี พี ยู แรงกว่านี้มาแล้วก็ Telephoto ก็ flagship แล้วอะแต่เนี่ยราคานี้โอ้โหคือแบบจี๊ดมากว่ะคุณผู้ชมแล้วว่ารุ่นเนี้ยขายถล่มทลายแน่นอนเลยอืม เอาล่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่เครื่องนี้กันดีกว่าคุณผู้ชม realme สิบเอ็ด Pro เนี่ยเป็น ห้าจี เหมือนกันนะคะตัวนี้ฝาหลังเนี่ยจะไม่ใช่ Vegan Leather แล้วนะคะจะไม่ใช่หนังแล้วจะเป็นพลาสติกนี่แหละแต่ว่าไม่จับรอยนิ้วมือแล้วก็เป็นสีดำสวยงามด้วยนะคะอันนี้นดุดได้สีดำมาสีเดียวนะก็สวยงามดีตัวนี้เนี่ยความแตกต่างก็คือตัวกล้องนะคะอาจจะมีกล้องอยู่แค่สองตัวนะคะก็คือกล้องหนึ่งร้อยล้านพิกเซลอีกตัวนึงเป็นเลนส์ portrait นะคะก็จะตัด macro เนี่ยออกไปด้วยอ่าอันนี้ก็ตัด macro ก็ไม่รู้สึกอะไรนะกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่สิบหกล้านพิกเซลนะคะแล้วก็ตัวของชาร์จเร็วนะคะจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์หน่วยความจำภายในนะคะให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม แปด นะคะหน้าจอได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เท่าๆกันเลยจอ หกจุดเจ็ด นิ้วเท่าๆกันเลยค่ะคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวสเปคเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากๆถามว่ามันจะเลือกยังไงดีก็เอาง่ายๆเลยนะคะนี่นี่นะคุณผู้ชมความพรีเมียมหรูหราเนี่ยเราว่าก็คือตัว Pro Plus เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่พรีเมียมมากอย่างตัวของ Premium Lychee Vegan Leather เนี่ยนะคะก็คือมันให้ความหรูหรามากเลยนะดูโชว์สีเขียวมันเนี่ยสีเขียวก็สวยเธอเธอนะอันนี้ก็จะได้ความพรีเมียมหรูหราไปส่วนอันนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะได้ความแรงที่เท่ากันนะคะในตัวของ ตัว Pro ธรรมดา แล้วก็ตัวกล้องก็จะตัดตัว macro lens ออกไป ลดความละเอียดลงนิดหน่อยนะคะ ชาร์จเร็วลดลงเท่านั้นเองนะสำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนะที่เราคิดว่าก็คือถ้าไม่ได้แบบอะไรมากมายนัก ฉันก็ใช้ตัว Pro ธรรมดาก็ได้ แต่ไอความแบบฝาหลังลายหนังเนี่ยก็ต้องมาซื้อ Pro Plus กันไป แล้วก็ได้ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์นะคะตัวนี้ก็ถือว่าเราว่ามันก็ราคาต่างกันนิดหน่อยนะประมาณ สองพัน บาทเนาะเท่าที่เราได้ราคามาเนาะยังไงก็ลองดูได้นะคะ ตัวนี้ลำโพงคู่เหมือนกันด้วยอะไรด้วยนะคะยังไงเอางี้ง่ายที่สุดแล้วดูขึ้นตารางสเปคให้หนึ่งว่าสองตัวนี้มันต่างกันยังไงขึ้นเลย นะเฮ้ขึ้นมาก็จะเห็นนะตามนี้เลยคุณผู้ชมที่มันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยว mark ตัวแดงมาให้กันแล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้นั่นแหละคือความแตกต่างนะคะจริงดีไซน์นี่แทบจะเหมือนกันเลยนะต่างกันที่ฝาหลังมากกว่าทั้งตำแหน่งต่างๆอะไรเนี่ยออกมาเหมือนกันเลย การเล่นเกมนี่ก็คือลื่นไหลเท่าๆกันด้วย เพราะว่าใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกันเลยค่ะ คือ MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นั่นเองจ้าสำหรับตัวนี้นะโหมดกล้องเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันนะก็สามารถใช้โหมด Street ได้เหมือนกันนะทั้งสองตัวเนี่ยจะใช้โทนภาพเนี่ยแบบเดียวกันคล้ายๆกันนั่นเองนะก็คือใช้วิธีการแตะชัตเตอร์โยกไปโยกมานะฮะแต่ว่าระยะเลนส์มันจะหายไปนิดนึงถ้าเทียบกับตัว Pro Plus นะก็คือตัวที่ซูมเยอะเพราะว่าเซ็นเซอร์อาจจะเล็กกว่าไงมันก็เลยอาจจะแบบขยายไปได้ไม่ถึงเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าโดยรวมก็ยังคงเป็นมือถือที่เน้นในเรื่องของ street อยู่ดี ซึ่ง realme คุณผู้ชมก็จะเป็นมือถือที่เน้นแนว street มาตั้งสักพักหนึ่งแล้วแหละเป็นแบรนด์เดียวเลยมั้งที่เน้นมาที่โหมด street โดยเฉพาะเลยแล้วมีช่วงหนึ่งที่เอาเหมือนเอาชัตเตอร์โยกๆแล้วดุดออกแล้วดุดบ่นแรงงมเลยว่าเอาออกเพื่อนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยคือทุกรุ่นที่มาหลังๆเนี่ยสามารถใช้ตัวชัตเตอร์โยกนู่นขอเรียกชัตเตอร์โยกแล้วกันได้เนี่ยซึ่งโอ้โหถ่ายมือเดียวอ่ะยกแชะยกแชะยกแชะพี่น้องจ๋าสบายหวานเจี๊ยบนะคะดังนั้นอ่ะใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้นะคะตัวนี้ก็คือหน้าตาดูดีมีชาติตระกูลมากคือเน้นความพรีเมียมหรูหราแต่ถ้าเกิดอยากได้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันแล้วก็จะชอบรูปทรงแบบนี้ก็ซื้อตัว Pro ธรรมดาก็ได้เหมือนกันค่ะโอเคนะวันนี้รีวิวก็ทิ้งไว้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าได้เห็นประสิทธิภาพของกล้องแบบเต็มอิ่มกันไปแล้วเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วว่ามันไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะสำหรับตัวของ realme นะคะที่ให้ในตัวของสเปคต่างๆมาที่เยอะมากอัดแน่นมากเลยนะคะ ซี พี ยู อะไรก็นี่ถือว่าแรงเลยนะถึงไม่แรงที่สุดจะแรงแล้วนะแล้วก็มี ห้าจี มีฝาหลังมีกล้องสองร้อยล้านพิกเซลมีระบบใหม่อะไรเงี้ยซึ่งแบบเออทำให้ภาพดูดีมากสำหรับตัวนี้ถ้าให้การคะแนนนะให้คะแนนบ้างอ่าเราคิดว่าเราดูว่าตัวเนี้ยก็จะมีแค่เรื่องเดียวที่ดูจะเป็นจุดพิจารณาหน่อยก็คือตัวของการถ่ายรูปตอนกลางคืนที่เราคิดว่า noise เนี่ยอาจจะยังเยอะอยู่ต้องใช้ night mode ช่วยค่อนข้างเยอะแต่ว่า night mode อ่ะมันมันเป็นโหมดที่พยายามทำให้ทุกอย่างมันสว่างขึ้นมาสำหรับเราอ่ะเราอาจจะไม่ไม่ค่อยได้ใช้มากคือถึงใช้ก็จะพยายามลดให้มันดูเป็นกลางคืนถ่ายกลางคืนแล้วมันสว่างเหมือนกลางวันมันก็ไม่ได้ใช่ไหมถ่ายรูปกลางคืนต้องอยากได้แบบกลางคืนอะไรเงี้ยก็จะแบบ part มันก็จะประมาณนี้มากกว่าที่แบบเออถ่ายกลางคืนแล้วว่ามันจะไม่ได้มากแต่ว่าถ้าถ่ายวิวทิวทัศน์ย้อนแสง silhouette อะไรเงี้ยโอ้สวยแล้วถ่ายคนก็ถือว่าใช้ได้นะคะมีโหมดต่างๆให้กับเราเนี่ยเลือกใช้งานกันเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันช่วยในการประมวลผลหมดแล้วแต่ภาพ portrait เองเราคิดว่ามันก็ถ้าเราปรับเยอะเกินไปก็จะเหมือนภาพตัดแปะนิดนึงก็ต้องพยายามแบบลดลงนิดหน่อยนะคะโดยรวมคุ้มละกันเอางี้เอาถามว่าตัวไหนคุ้มนี่เราว่าตัวตัว Pro Plus เนี่ยคุ้มคุ้มจัดด้วยเพราะว่า คุณได้ชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ คุณได้กล้องที่มีความละเอียดสูงมากๆ แล้วคุณได้หน่วยความจำภายใน ห้าร้อยสิบสอง กิกฮัลโหลราคานี้ถือว่าไม่ธรรมดานะดังนั้นนะคะนี่คือมือถือที่คุ้มค่าที่สุดตัวหนึ่งณเวลานี้อย่างแน่นอนนะคะ realme สิบเอ็ด Pro Plus ห้า จี นะคะโอ้นะเยอะเหลือเกิน แล้วก็ realme สิบเอ็ด Pro ห้า จี นั่นเองค่ะ วันนี้ stepgeek ลำลาไปวันนี้นะคุณผู้ชมหวังว่าจะฟังกันไปเพลินๆ อย่าเพิ่งหลับซะก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ โอยาซึมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย